สวัสดีครับผมเอิร์กจาก Farmlux Guppy นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมจะมาทำฟาร์มที่บ้านแบริ่งเพิ่มเติมนะครับผมเนื่องจากก่อนหน้านี้ที่ผมทำ EP แรกไปเนาะมันก็จะเป็นการเลี้ยงปลาในกะละมังนะครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะแต่อย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปอ่ะเนี่ยพอมันเป็นกะละมังแบบเนี้ยมันดูแลค่อนข้างยากนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้อ่ะเราก็ได้ทำการลงตู้ระบบเพิ่มนะครับผมมาตามมาดูกัน มาอาจจะรกนิดนึงนะเพราะว่า พี่เขากำลัง มาประกอบตู้ให้อยู่นะครับยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีแต่ว่าจะถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับผม ก็มันก็จะมีตู้ระบบเหมือนที่ฟาร์มนู้นเลยเนาะแต่ว่า อันนี้เรามีทั้งหมด2ตู้ที่เป็นแบบที่ฟาร์มนู้นเนาะ แล้วก็จะมีตู้ตรงนี้ มีตู้ตรงนี้ ที่เป็นแบบว่าอันนี้เรากะว่าจะเก็บไว้ขึ้นพ่อแม่พันธุ์นะครับผมเพราะว่าขนาดตู้มันไม่ได้ใหญ่มากเนาะแต่ว่าไอ้ตู้แบบอย่างตรงเนี้ย เอาไปแบบว่าเอาไปขุนลูกๆดีกว่านะครับอันนี้จากมุมผมเนาะ แล้วเดี๋ยวเรา ก็รอพี่เขาประกอบให้เสร็จแล้วเดี๋ยวตอนเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับผม แล้วก็จำนวนตู้อ่ะที่บางนาที่ฟาร์มบางนาผมมีแค่90ตู้เนาะ อันนี้มีอันนี้36กับ48อันนี้84คือน้อยกว่าตรงนั้นแค่6ตู้เองแล้วเดือนหน้าเนี่ย มันก็จะมีตู้เข้ามาอีกที่ผมสั่งไว้นะครับผมก็เดี๋ยวจะทยอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยว น่าจะมีสัก EP นึงแหละที่เดี๋ยวจะพอตู้มาเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมจะเอาพวกปลาพ่อแม่พันธุ์เอามาลงแล้วก็เริ่มเพาะพันธุ์ที่แบบจริงจังนะครับผม ก่อนนั้นเนี่ยคือลองไปแล้วแหละแต่ว่าพอเป็นกะละมังอ่ะ มันดูแลยากแล้วแบบด้วยเวลาเราน้อยเราทำฟาร์ม2ที่อ่ะมันดูแลไม่ทั่วถึงก็เลยต้องเป็นตู้นะครับผม ก็มันก็จะเป็นคลิปแบบว่า ไกด์เพื่อนๆสำหรับที่แบบว่าอยากจะเริ่มทำฟาร์มแบบ ผมก็จะทำแบบนำร่องไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆแบบว่าจะทำฟาร์มเหมือนกันเนี่ยก็ดูคลิปนี้ประกอบไปด้วยนะครับผมไปปรับใช้กันได้นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเรารอดูตอนที่พี่เขาทำเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดินระบบเสร็จไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับตัวที่เป็น ท่อน้ำออกกับท่อน้ำเข้าเนี่ยเสร็จไปแล้วนะครับผมแต่ว่ามันจะเหลืองานอีกนิดหน่อยที่เดี๋ยวเราต้องทำเองนะครับก็คือตัวกรองคลอรีน ตัวกรองคลอรีนอันเนี้ย ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะว่า ถ้าคนที่ทำฟาร์มใหม่ๆแล้วแบบมันมีตู้ปริมาณค่อนข้างเยอะอะใช้เป็นถังอันนี้มันจะเรียกว่าถังกรองคลอรีนถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้คือถังกรองคลอรีนเนาะมันก็จะมีสารดำๆอยู่สารคาร์บอนแล้วก็อันนี้มันเป็นกรองละเอียด น้ำมันจะต้องผ่านตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ค่อยให้ปลานะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามาเดินใหม่เนาะ แล้วก็พอมันเป็นผมเขาเรียกนะทำฟาร์มในบ้านเนาะมันก็จะมีเรื่องแบบว่าจุดที่แบบปล่อยน้ำทิ้งอ่ะมันก็จะมีตรงนี้ผมว่าจะเอาน้ำเข้าไปในห้องน้ำเลยซึ่งเดี๋ยวจะต้องรอเรียกช่างเขามาทุบตรงนี้ออกนะครับผมเพราะว่าระดับน้ำมันไม่เท่ากันแล้วเดี๋ยวพอเวลาเราเปิดน้ำทิ้งอะไรเงี้ยน้ำมันจะล้นออกมานะครับผม ก็ และเดี๋ยวถ้าสมมุติว่ามันมีแบบว่าผมอัปเดตหรือว่าทำอะไรเพิ่มหรือว่ารวมถึงวันที่เข้ามาล้างตู้เนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเพิ่มเติมนะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้อย่างที่บอกไปว่าตู้ของเราณตอนนี้อ่ะมีทั้งหมด84ใบนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าตอนนี้พอเขาทำตู้เสร็จอ่ะมันจะต้องรอ ตัวกาวอะไรพวกนี้แห้งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไปเปิดน้ำใส่เลยอ่ะ มันจะรั่วนะเขาบอกว่าสัก 3-4 วันแล้วเดี๋ยว 3-4 วันแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมา เดินระบบตัวน้ำออกน้ำเข้าเนาะแล้วก็มาล้างตู้แล้วพอหลังจากนั้นเราก็ค่อยเอาปลามาลงนะครับ ผมก็จะพยายามถ่ายอัปเดตให้ดูทีละขั้นตอนครับว่า มันอะไรยังไงบ้างนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะอัปเดตประมาณนี้เลยครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมผมก็จะอัพคลิปลงให้ดูนะครับผมก็สำหรับวันนี้เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ service ยากมากอันนี้